เราจะไปกันต่อนะครับกับการปล่อยขบวนของประชาชนชุดที่2นะครับเพื่อเดินทางเข้าเฝ้ากราบถวายบังคมพระบรมศพของพี่น้องประชาชนในพื้นที่จังหวัดสกลนครครับ ประชาชนชุดที่ 2 จาก 9 อำเภอครับของจังหวัดสกลนครเดินทางเข้ากราบถวายบังคมพระบรมศพสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงณที่นั่งดุสิตมหาปราสาทโดยต่างสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณพร้อมสานต่อพระราชปณิธานของพระองค์ครับ ที่บริเวณลานสนามบินเก่าอำเภอสว่างแดนดินจังหวัดสกลนครครับนำโดยนายเอกภพโสพลรองผู้ว่าราชการจังหวัดสกลนครพร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการผู้แทนนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสกลนครนายอำเภอและผู้แทนนายอำเภอครับตลอดจนหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับได้ร่วมกันปล่อยขบวนรถนำประชาชนจากจังหวัดสกลนครชุดที่2ครับจาก 9 อำเภอนะครับซึ่งประกอบไปด้วยอำเภอนาวรนิ ขออภัยครับอำเภอนาวรนิวาสนะครับอำเภออากาศอำนวยอำเภอคำตากล้าอำเภอบ้านม่วงครับอำเภอเจริญศิลป์อำเภอสว่างแดนดินอำเภอส่องดาวอำเภอ วาริชภูมิและอำเภอพังโคนนะครับรวมทั้งสิ้นกว่า 724 คนครับเพื่อที่จะเดินทางเข้าสู่กรุงเทพมหานครในการเข้าเฝ้ากราบถวายบังคมพระบรมศพสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงณพระที่นั่งดุสิตมหาปราสาทครับโดยรองผู้ว่าราชการจังหวัดสกลนครและคณะนะครับได้ตรวจเยี่ยมความพร้อมในด้านต่างๆเพื่อให้การเดินทางเป็นไปด้วยความเรียบร้อยปลอดภัยและสมพระเกียรติครับ
โดยทุกอำเภอนะคะได้มีการร่วมบูรณาการกำลังเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองตำรวจสาธารณสุขและจิตอาสาพระราชทานในการดูแลพี่น้องประชาชนตั้งแต่จุดรวมพลถึงจุดการออกเดินทางค่ะแล้วก็มีการประชาสัมพันธ์ให้กับผู้ร่วมเดินทางได้จัดเตรียมเอกสารและของใช้จำเป็นนะคะทั้งเรื่องของบัตรประชาชนยาประจำตัวการแต่งกายสุภาพไว้ทุกข์แล้วก็มีการจัดทำป้ายชื่อและเบอร์โทรศัพท์ติดต่อฉุกเฉินค่ะสำหรับผู้สูงอายุแล้วก็เด็กด้วยนะคะแล้วก็มีการตรวจสอบความพร้อมของยานพาหนะระบบความปลอดภัยพนักงานขับรถโดยสำนักงานขนส่งจังหวัดสกลนครค่ะได้มีการจัดกำลังเจ้าหน้าที่ประจำรถทีมแพทย์พยาบาลอาหารเครื่องดื่มแล้วก็จุดพักระหว่างทางนะคะเพื่อที่จะให้พี่น้องประชาชนเนี่ยได้รับความสะดวกสูงสุดตลอดการเดินทางค่ะ โดยประชาชนชาวจังหวัดสกลนครนะคะที่เดินทางเข้ากราบถวายสักการะพระบรมศพในครั้งนี้ต่างรู้สึกปลาบปลื้มใจในโอกาสครั้งนี้ค่ะแล้วก็มีการสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณและพร้อมสานต่อตามแนวพระราชปณิธานของพระองค์ไปฟังเสียงของพี่น้องประชาชน3ท่านกันค่ะ
รวม
โดยส่วนตัวก็ไม่เคยคิดค่ะ เพราะว่าด้วยเนื่องจากว่าเราอยู่ห่างไกลค่ะ ในเมื่อมีโครงการแบบนี้ก็ถือว่า มีบุญที่ได้ไปร่วมค่ะ ตั้งใจไว้อยู่แล้วค่ะ ถ้ามีโอกาสก็จะไปเหมือนตอนที่ในหลวงร.9ก็มีโอกาสได้ไป
ค่ะรู้สึกปลาบปลื้มค่ะที่ได้เดินทางไปกราบ
นะครับที่จะต้อง นำไปแสดงนะครับหรือ
พระบรมศพ
ท่านไหนที่มีโรคประจำตัวนะครับเบาหวานความดันนะครับโรคหัวใจ
พระปันปีหลวงค่ะ เมื่อ 9 ปีที่แล้วก็ได้ไปกราบพระบรมศพของรัชกาลที่ 9 ค่ะ
อะไรต่างๆนะครับ ก็ให้จัดเตรียมผมก็
ค่ะก็จะ ดำเนินตามพระองค์
ยาวไม่ได้ด้วยเนาะแล้วนะครับ
แล้วตอนนี้มีความปลาบปลื้มอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าพระตำหนักภูพานราชนิเวศเป็น
ขอให้ผู้ประสานงานนะครับองค์การบริหารส่วนจังหวัดสกลนครนะครับ
พระตำหนักภูพานของจังหวัดสกลนคร
ได้เตรียมตัวด้วยนะครับ
มีน้อยนักจังหวัด
ไม่มีบัสมาอีก 2คันนะครับ
ที่จะมีพระตำหนักอยู่ในจังหวัดของตัวเอง
อย่าลืม